สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเหมียวในรายวิชาภาษาไทยเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 10 คำวิเศษขยายคำจำให้แม่นค่ะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะ ครูเหมียวก็มีบทความมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นในบทความไหมคะ ว่ามีทั้งตัวหนังสือสีดำและตัวหนังสือสีแดง เด็กๆลองคิดดูสิคะว่า ตัวหนังสือสีแดงนั้นมันคืออะไร ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวหนังสือสีแดงนั้น นั่นก็คือคำวิเศษที่เราจะเรียนกันในวันนี้นี่เองค่ะ เรามาดูความหมายและลักษณะของคำวิเศษกันค่ะ คำวิเศษก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และขยายคำวิเศษด้วยกันเอง เพื่อให้ได้ใจความที่ชัดเจนขึ้น คำวิเศษมักจะอยู่หลังคำที่นำมาขยาย วันนี้ครูเหมียวก็จะพามาดูหน้าที่ของคำวิเศษนะคะ ข้อที่ 1 คำวิเศษที่ทำหน้าที่ขยายคำนาม เช่น ประโยคที่ว่า บ้านสวย ราคาไม่แพง ซึ่งคำว่าสวยเป็นคำวิเศษ และทำหน้าที่ขยายคำนามคือคำว่าบ้านนะคะ 2. คำวิเศษทำหน้าที่ขยายคำสรรพนาม ตัวอย่างประโยค เช่น ฉันเองเป็นคนบอกความจริงแก่เขา คำว่าเองเป็นคำวิเศษทำหน้าที่ขยายคำสรรพนาม นั่นก็คือคำว่าฉันค่ะ 3. คำวิเศษทำหน้าที่ขยายคำกริยา เช่นประโยคที่ว่า คนตื่นเช้ามักจะได้เปรียบคนอื่น คำว่าเช้าเป็นคำวิเศษที่ทำหน้าที่ขยายคำกริยา คือคำว่าตื่นนั่นเองค่ะ และ 4. คำวิเศษทำหน้าที่ขยายคำวิเศษด้วยกันเอง เช่นประโยคที่ว่า นางสาวไทยคนนี้มีหน้าตาสวยมาก คำว่ามากเป็นคำวิเศษทำหน้าที่ขยายคำวิเศษด้วยกันเอง นั่นก็คือคำว่าสวยค่ะ ในวันนี้นะคะ ครูเหมียวก็มีแบบฝึกทบทวนความรู้นะคะ มาให้เด็กๆได้ลองฝึกทำกันค่ะ เด็กๆลองฝึกทำดูนะคะ ดูว่าในประโยคแต่ละประโยคนั้นคำไหนคือคำวิเศษค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเหมียวก็ขอลาเด็กๆไว้ณตรงนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย